ใครพอใจจะซื้อห้องนี้ก็ซื้อนะคะคนที่รับได้ใครที่ชอบดราม่า
ขอ ใคร ขออนุญาตผ่าน
เพราะนี่คือโครงการย่านรามคำแหงที่จัดเต็มทั้งสระว่ายน้ำและฟิตเนสราคาส่วนกลางที่ถูกหน้าโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกห้องแต่งสวยเฟอร์ครบของแถมเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
ที่จัด ใน และ ห้อง มี ไม่ใช่ทอง
เพราะฉะนั้นสบายใจได้
กับโครงการ Fuse Mobius รามคำแหง
โดยตัวห้องที่พามาดูนี้เป็นรูปแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ
ขนาด 30 ตารางเมตร
ผ่อนเริ่มต้นไม่ถึงหมื่น
และที่นี่ยังอยู่ใกล้กับแอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหง
เพียงแค่ 450 เมตร
และยังอยู่ใกล้กับ The Mall บางกะปิ
โดยเข้ามาจะเจอกับโซนนั่งเล่น และถัดมาก็จะเป็นโซนครัวซิงค์ล้างจานโต๊ะที่สามารถเลื่อนออกมาได้ข้อดีอย่างเลยคือจะใช้บานเลื่อนกั้นแบ่งโซนชัดเจนนอกจากจะเพิ่มความเป็นส่วนตัวแล้วทำให้แอร์เย็นไวขึ้นแน่นอนว่าเขาก็แถมแอร์ไปด้วย
และ ที่มี และ ซึ่ง เขา เช่น ยัง และ ซึ่งโซนห้องนอนเขาก็จะเต็มทั้งผนังและไฟดาวไลท์ให้เหมือนเดิม
ซึ่งนี่แหละที่เพิ่มบรรยากาศได้ดีสุดๆ
ส่วนหน้าต่างเขาก็ติดผ้าม่าน2ชั้นกัน UV ให้
ถัดมาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่ใหญ่ขนาดนี้สามารถใส่เสื้อผ้าของคนถึง
ซึ่ง
2 คนได้เลยถัดมาก็จะเป็นโซนห้องน้ำห้องน้ำของเขาจะเป็นแบบตอนลึกแต่งด้วยกระเบื้องสีน้ำตาล
และ ซึ่ง ตกลึก มี
สุขภัณฑ์มาให้ครบยังแถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปฟรีอีกหนึ่งเครื่อง
และ
ไม่ต้องเสียเวลาไปติดตั้งเองถัดเข้าไปอีกก็จะเป็นโซนระเบียง
ไม่ต้อง ซึ่ง
โซนนี้เหมาะกับการซักล้างสนใจห้องนี้ต้องรีบทักคุณอาจได้เครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่ม
ซึ่ง ถ้า เพราะ รีบเลย